มาถึงแล้วนะ อันนี้ก็เป็นทางเข้านะคะ ต้องซื้อตั๋วนะคะ ตอนนี้แฟนไปซื้อตั๋วอยู่ค่ะ ผู้ใหญ่ สองพันสามร้อย เยนนะคะ ก็ประมาณ หกเจ็ดร้อย นั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ ซื้อตั๋วแล้วก็เข้าไปนะคะ ตรงนู้นเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก่อนเข้า ชิเกตโตมิเซเต นี่ค่ะ ตั๋วเข้าไปดูข้างใน กลางคืนก็จะมีเปิดไฟด้วยนะคะ รอบหก
一枚ずつ取りなさい。
รอบหกโมงเย็น นี่ค่ะ ซื้อตั๋วเข้าไปในนี้ เปิดถึงสี่ทุ่มเหรอ
はい。はい、いらっしゃいませ。
Welcome นะคะ to นี่ค่ะ นาบาน่านะคะ เขาจะเขียนไว้ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะ พิมพ์เข้าไปใน YouTube หรือ Google มันจะมีนะคะ เนี่ยค่ะ Nabananosato เนี่ยค่ะ มันจะขึ้นเลยล่ะค่ะ ใครอยากเข้าชมก็ลองพิมพ์เข้าไปดูนะคะ มีค่ะ มีปะอิโดจิ มีฮินาริ ไปค่ะ เอาทางนี้ คุณชายบอกทางนี้ ทุกช่วงฤดูกาลจะมีดอกไม้ให้เราชมนะคะ นั่นนะคะ ทุกช่วงฤดูกาล เขาจะบอกเลย เดือนสี่ สามกับสี่มีทิวลิป สี่กับห้าก็จะมีดอกนั้น ห้ากับหกก็จะมีกุหลาบนะคะ เจ็ดกับแปดก็จะมีโฮตารุ โฮตารุก็หมายถึงหิ่งห้อย ไฟก็จะเปิดนะคะ แล้วก็มีดอกโคสมอสึนะคะ ทุกช่วงฤดูกาลของเขาจะมีให้ชมตลอด เปิดทั้งปีนะคะ อ่ะ
別々で
อืมこれบัตรเออ
これとこれはね、別々で使いながら。
นากะนากะฮาเราฮานะ
え、これこれやで。
โอ้ข้างใน
え、これね、
อืมมี
正月。
อาโซ
え金券の中は現金と。
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ นั้นทำไมอ่ะเดี๋ยวท่าใด
あんた。
อืมตรงนี้ก็มีเครื่องดื่มไอศกรีมให้ซื้อกินให้พักผ่อนได้นะคะ ตรงนี้ <sighs> ใช่บ่นร้อนร้อนร้อนอย่างนั้นเนี่ยบ่นเลยนั่งน่ะ นี่นี่ค่ะ ตั้งใจจะมาเที่ยวสวนกุหลาบนะคะวันนี้ แต่ที่นี่มันใหญ่โตนะคะ แล้วก็มีหลายที่หลายโซนให้ดูนะคะ ขายของฝากข้างในค่ะ <sighs> ร้อนค่ะ หนูเดินอยู่เนี่ยร้อนมาก สามสิบชัวร์ๆเลยล่ะค่ะวันนี้ ตอนนี้บ่ายสองตรงเป๊ะนะคะ ก็เป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ สไตล์ญี่ปุ่นเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้รู้สึกคนยังไม่ค่อยเยอะมากนะคะฮิโตสุคุไนนะ
え
ฮิโตสุคุไน
どこかな。
อืมถ้าช่วงเอ่อคริสต์มาสนะคะอู้คนจะเยอะมาก เยอะไม่พอหนาวด้วย ตอนเป็นสาวๆก็เคยมาเที่ยวนะคะ มากับแฟนนี่แหละ แบบเดินจุจีจุจีแต่ตอนนี้ไม่จุจีแล้วค่ะ เดินห่างๆ <laughs> นะ
あれルートはこっちになってる
เนี่ย 昔な好きあい時この辺来たよ今言うてるな。今は何年かいかいなหลายปี
のようわかる。
<laughs> เมื่อก่อนจีบกันใหม่ๆนี่มาทุกปีค่ะ ปีหนึ่งหลายครั้งเดี๋ยวมาดูไฟเดี๋ยวมาดูดอกไม้ตอนนี้เหรอห่างๆค่ะ ก็จะได้มาทีอ้อนอยู่นั่นแหละ เป็นไหมคะ ใครเป็นบ้าง อะไรก็อุ้ยอะไรก็เปลี่ยนแปลงได้นะคะ
あとや。
หายหาย <coughs> เนี่ยอยากนั่งคู่แบบนี้มั่ง ตรงนั้นเขาจะเปิดไฟนะคะเนี่ยเนี่ยตรงกลางน้ำน่ะหกโมงเขาจะเปิดไฟสวยเลยล่ะค่ะ ส่วนตรงไอ้นั่นเขาเรียก ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ เขาจะมีขึ้นขึ้นลงลงให้เราขึ้นลงนะคะ คุณชายค่ะ คุณชายใส่หมวกนั่นสามีนะคะโอมิสุอิรุอ่ะมดเตะไปอีกน้ำใส เห็นตัวปลาเลยนะคะเนี่ย นี่เห็นไหมคะปลาปะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนู้นนะคะ เดี๋ยวหนูมาถ่ายอีกทีนึง เดี๋ยวตัดตอนนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวพักตอนนี้ไปก่อน มีนะคะ มีร้านอาหาร มีซาวน่า มีอบเอ่อมีอะไรร้านอาหารซาวน่าหรือเปล่า <laughs> มีค่ะ มีหลายที่นะคะ ตรงนั้นก็เป็นร้านอาหารนะคะ ตรงนี้เขาจะเปิดไฟนะคะ ช่วงหกโมง สวยเลยแหละ真ん中あ、そういいちゃう仕事してるじゃん。ข้างในนู้นก็จะมีดอกไม้หลายโซนนะคะ เดี๋ยวหนูจะถ่ายทุกโซนให้ดูเลยนะคะโอ้ปลาตัวใหญ่มากค่ะ นี่ เด็กใกล้ฮุลาฮุลา
トカゲおらへん。トカゲ。ルンピニ公園みたい
ลุมพินีโคเองอ๋อ ผัวบอกไม่มีตัวเหี้ยเหรอบอก
トカゲトカゲおらへん。
เหมือนที่ลุมพินีไม่มีตัวเหี้ยเหรอบอก ไม่มีนงนุชเหรอบอก อู้
なんかくれると思
ไม่มีสุกุไน
う。なあ、
อันนี้
あげるわ。
ย่องมาในอะสะ
口パクパクしとったら、なんかくれると思う。
อืม สวยนะ นี่อยู่ใกล้ๆนาโกย่านะคะเนี่ยจะไปสนามบินนะผ่านเลยนะคะเวลาหนูกลับเมืองไทยก็ต้องไปขึ้นเครื่องที่สนามบินนาโกย่านะคะ ขับรถไปประมาณชั่วโมงสิบห้านาที วันนี้มาถึงนี่ก็ประมาณสี่สิบนาทีนะคะจากบ้านเพราะว่าใช้ไฮเวย์มา ถ้ามาแบบธรรมดาก็ประมาณชั่วโมงหน่อยๆ ปีนี้รู้สึกจะครั้งที่สองแล้วนะคะ โซนนู้นก็จะมีค่ะดอกไฮเนเยียนเขาก็จะปลูกเต็มเลยนะคะ เรามาดูได้ เขาเรียกเขาเรียกขี้เหล็ก ตรงนี้เขาจะเปิดไฟนะคะเนี่ย เนี่ยเขาจะทำเป็นไฟไว้
こっちも
อืมชิงอนตัวเซรุจ้า ไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนนะคะ ตั้งไปข้างในก็เอาบัตรนี้ให้เขาค่ะเขาจะดึงไปอันหนึ่ง ห้าร้อยเยนเนี่ยเขาจะดึงไปอันหนึ่ง โอเค มาแล้วค่ะ ยื่นบัตรเรียบร้อยเปิดประตูเข้ามาก็ประมาณนี้นะคะที่นี่จะไม่ร้อนมากค่ะ เป็นอุณหภูมิที่เขาปรับไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะเป็นไงคะ สวยไหม นี่ค่ะ ข้างในโซนในเฮาส์นะคะเป็นแบบนี้ เปิดทั้งปีนะคะเปิดทั้งปี เข้ามาได้เลย เสื้อขาวเนี่ยก็คุณชายนั่งอยู่ เข้าไปข้างในนู่นก็มีอีกค่ะใหญ่โตมโหฬารเลยล่ะค่ะ เหมือนกันนี่แหละ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา วิดีโออันนี้อาจจะนานหน่อยนะคะ หนูจะทำเป็น อี พี หนึ่ง อี พี สอง แล้วกัน ไม่งั้นมันจะยาวเกินไป แต่หลายคนก็บอกว่ายาวก็ดูค่ะ นะไม่มีช่วงนี้ไม่มีโอกาสได้มาญี่ปุ่นก็อยากดู ก็ดีใจนะคะ นี่ค่ะ พาชมพาเที่ยว เขาเรียกอะไรนะ โคม โคมญี่ปุ่นหรือ โคมญี่ปุ่นหรือดอกอะไรนะ อ๋อ หนูจำชื่อไม่ได้ จำชื่อไม่ได้ อะไรเสี้ยนๆสักอย่างนี่แหละค่ะ หลากหลายสีนะคะ ของเขาต้นใหญ่มาก อยู่มาหลายปีแล้วค่ะ นี่ค่ะ มีสีชมพู สีขาวนะคะ โอ้ สีออกส้มๆนี่ก็สวยค่ะ นานๆทีจะได้ออกนอกบ้านก็ปลดปล่อยนะคะ ดูสิคะ สีม่วง เอาตัว ต่อไปเลยนะคะ เราเดินกันไม่หยุดเลยนะ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ มีหลายโซน มีหนูถ่ายจากโทรศัพท์นะคะ จริงๆก็อยากถ่ายรูปตัวเองกับดอกไม้เหมือนกัน แต่ถ้าเราถ่ายวิดีโอแล้ว <laughs> ก็ถ่ายไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ โซนนี้ก็เป็นดอกไม้แบบอีกอีกโซนหนึ่งนะคะ ก็เป็นประมาณนี้ค่ะ สวยงามนะคะ หลายคนถ้าเห็นวิดีโอนี้อาจจะบอกว่า โอ้ พี่เคยมาแล้ว อาจจะมีนะคะ หนูคิดว่านะคะ อาจจะมี เมื่อก่อนมานะ โอ้ คนไทยเยอะมากเลยค่ะ พูดกันแบบ มานี่ มานี่ ถ่ายรูป ถ่ายรูป อะไรอย่างเงี้ย เขาคุยกันนะคะ เราได้ยิน แต่ว่าช่วงนี้มันปิดประเทศมันเข้ามาไม่ได้เลยเงียบนะคะ อุ้ยดอกอะไรเนี่ย แปลกมากเลย เมื่อก่อนไปไหนก็ อู้คนไทยเยอะมาก ยิ่งไปเกียวโตนะคะ ที่มีวัดเยอะๆนะคะ คนไทยเยอะมาก ลงรถบัสมา คุยกันแจ้วเลยนะคะ แล้วคนไทยแบบเราคุยเสียงดังไง ตะโกนเรียกกันอย่างนี้ มาทางนี้ มาทางนี้ อะไรอย่างเงี้ย แต่ช่วงนี้เงียบ ซูชินัตตะ ซูชินัตตะ เริ่มเย็นขึ้นมาหน่อยละ มาในนี้ไม่ร้อนนะคะ ในนี้อุณหภูมิกำลังดีค่ะ ไม่ร้อน ไม่เหมือนอยู่ข้างนอกเมื่อกี้ ร้อนตับแลบเลย เดินไปคุยไปนะคะ หนูเดินเร็วหน่อย จริงๆก็อยากให้ช้าแหละค่ะ แต่ว่ามันสถานที่มันอีกใหญ่มากนะคะเนี่ย ยังไม่ถึงที่กุหลาบนะคะเนี่ย อันนี้เฉพาะในเฮาส์เขาเลยนะคะ もう一個はあれは
どんどん行くの。ええ
もう一個
なんすか？
綺麗の。
うん。
うん。
ここに来て急にね。
ตอนนี้ก็มาถึงถึงสวนกุหลาบแล้วนะคะ นี่สวนกุหลาบด้านนอกนะคะ อันนี้ก็เป็นที่เดียวกับของเขาเนี่ยแหละค่ะ มีเก้าอี้ให้เรานั่งได้นะคะ ถ้าเราเหนื่อยเราก็พักได้นะ ชอบมาแบบนี้ค่ะ เวลาเราชอบกุหลาบต้นไหนเราก็ดูชื่อจำชื่อถ่ายรูปชื่อมันเก็บไว้นะคะ แล้วก็ไปตามหาตามซื้อเนี่ยแหละค่ะ นี่ค่ะเขาจะเขียนไว้แบบนี้ กุหลาบเลื้อยนะคะ จากฝรั่งเศสมันจะเขียนไว้ เขาจะเขียนชื่อแบบนี้ไว้ค่ะ ถ้าเราชอบต้นไหนเราก็ดูแล้วก็จำไว้ไปหาซื้อนะคะ กุหลาบเลื้อยสีแดง โอ้ยของเขานี่ปลูกมาไม่ใช่เกือบยี่สิบปีแล้วหรือ นี่นะคะ ต้นใหญ่เนี่ยดอกมันหมดแล้วค่ะ เขาตัดแต่งกิ่งไปแล้วเนี่ยต้องมาประมาณวันที่ยี่สิบได้มั้งคะ ถึงจะพีคมากๆ พีซ ชื่อกุหลาบนะคะ กุหลาบเลื้อย ดอกเล็กนะคะเนี่ย ดอกเล็กมากเลย ประมาณ สามสี่ เซนได้ เด็กใกล้ อันนี้ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่กิ่งใหญ่ เด็กใกล้นะฮานาเด็กใกล้
でかい、でかいバラなの？そういうバラじゃないの？
うん。そうそう、違う違う。สีแดงนะคะ โซนนี้รู้สึกจะเป็นสีแดง
全部シュートに。
อืม สวนกุหลาบนะคะ ที่ Nabananosato โซโซเด็กใกล้ของเขากิ่ง
なんでなんで
กิ่งอวบมาก
なんで全部シュートに見えんの？今年やぞ。
อืม
なんでやなんでそんなことできる
หอมสงสัยจะหอมดอกยูรินะ
の？シュートが残って
ดินเขาก็ดำเหมือนของเราเนี่ยแหละค่ะ ดูกิ่งดูด้านล่างนะคะ โอ้ยมีแต่กอใหญ่ๆได้ใกล้ นี่ค่ะ ถ้ามาก็จะชอบดูแบบนี้นะคะ ดูโคนต้นดูอะไรแบบนี้
あったな。
หืม
うちあったな。
บากันดี บากันดีไอซ์とかโอ้
花歌、花歌もちっちゃいのいっぱい咲いてる。
ย กิ่ง
ちっちゃい、細い。
赤いちっちゃいな。
珍しい。
名前見て。
ないんやと書いてないんや。
ある。
何
これこれ全部名前つける。これ。เขาเขียนชื่อไว้อยู่
赤羽書いてない。
นานายูยงบังนั่นตกะ
ななじゅうよんまい、ナンバーや。
うん、そう。
緑の、緑のテープ。
กุหลาบเลื้อยก็มีนะคะ เยอะค่ะ มีป้ายปักไว้ทุกต้นนะคะ ต้นใหญ่ๆเนี่ย ชอบต้นไหนก็เล็งเข้าไปเลยค่ะ ก็ดูรูปดูชื่อไว้นะคะ เลื้อยสีส้มค่ะ ซันเซตโตคุโรอุเดี๋ยวถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วจะขอถ่ายรูปคู่กับกุหลาบนะคะ ดีนะคะวันนี้ <laughs> แดดดีมีแดด ถ้าฝนตกคงไม่มีได้ถ่ายแบบนี้แน่นอนเลยค่ะ นะคะ ข้างบนนั่นก็เป็นกุหลาบเลื้อยすいません。
ดอยสึ ดอยสึประเทศอะไรนะ นึกไม่ออกกัน ลืมค่ะลืม เยอรมนีเหรอ ดอยสึ จะมีสายทานน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ เออ หนูว่าจะพูดเรื่องกุหลาบ tea rose นะคะ หนูไปมาหลายร้านแล้ว ไปร้านเมื่อกี้ก็มาไม่เห็นมี tea rose ขายนะคะ แปลกใจไหมคะ หนูว่าจะพูดหลายครั้งแล้วหนูลืม วันนี้หนูนึกออก นึกออกเพราะหนูเห็นกุหลาบตรงนั้นค่ะ มันเป็น tea rose หนูก็แปลกใจทำไมไม่เห็นเขาขายในญี่ปุ่น ปีนี้หนูว่าจะซื้อสักต้นสองต้นนะ แต่หาไม่เจอ หนูก็ว่าเอ๊ะทำไมเมืองไทยเขามี tea rose tea rose ก็เลยเกิดความสงสัยว่าจะพูดหลายครั้งแล้วลืม <laughs> วันนี้นึกออกนะคะ ก็เลยขอโอกาสพูดสักหน่อย ไม่เห็นนะคะ วันนี้ก็ไม่เห็น ถ้าเห็นว่าจะซื้อ แต่เมื่อก่อนเคยเห็นนะคะ แต่ต้นใหญ่แพงนะ ต้นหลายพันค่ะ ต้นแบบหกเจ็ดพันเลยนะคะ
あ、遠山猫のバカおもろいやん。
สวยไหมคะ วันนี้เที่ยวนอกบ้านนะคะ สวนกุหลาบที่ญี่ปุ่นค่ะ นะมันก็เริ่มดอกโรยลาแล้วเขาเริ่มตัดไปบ้างแล้วนะคะ จริงๆเราน่าจะมาช่วงเดือนพฤษภาประมาณวันที่ยี่สิบค่ะกำลังดี แต่ก็ยังได้ชมดอกอยู่ค่ะ เดี๋ยวกุหลาบเอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปโซนต่อไปเลยค่ะ เรามาเจอกันอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่ออีกโซนหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เราออกไปข้างนอกไปดูกุหลาบกันนะคะ นู่นกุหลาบอยู่ตรงนู้นค่ะ เมื่อกี้เราเดินอยู่ตรงนั้นรอบหนึ่งนะคะ ถ่ายกุหลาบเสร็จเรียบร้อยแล้วหนูก็เดินอ้อมเข้ามาค่ะ จะมาเข้าตรงนี้ พามาดูอีกโซนหนึ่งนะคะ ออกไปอยู่ข้างนอกเมื่อกี้ร้อนมากค่ะ เข้ามาตรงนี้เย็นนะคะ ไม่ร้อนเลยค่ะ นี่ค่ะ เข้ามาอีกโซนหนึ่งนะคะ ใช่ เป็นไงบ้างคะ โซนข้างในนะคะ นี่ค่ะ ต่อจากกุหลาบเสร็จแล้วก็มานี่ต่อเลย สวยงามเลยค่ะ นี่ข้างในนะคะ อันนี้ไม่ร้อนเป็นโรงเรือนนะคะ ปรับอุณหภูมิแบบเย็นเลยล่ะค่ะเนี่ย สิบกว่าองศาได้ แต่ไม่ได้ว่าหนาวนะคะ แบบกำลังดีอ่ะ นี่ โซโซโซ อาเตรุ <laughs> มันก็เถียงกันบอก ฉันอยากมาโซนนี้บอกนี่ไงนี่ไงบอกไม่จริงบอก นานแล้วไม่ได้มาก็หลงหลงลืมลืมๆนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆกันนะคะ ชื่อดอกอะไรหนูก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย แต่สวยค่ะ มีหลากสีนะคะ นะดอกใหญ่ดอกเล็ก ดอกระบาย บอกไม่ถูกนะคะ แต่ให้เราปลูกมันคงไม่เป็นหรอกค่ะ เพราะว่ามันอยู่ข้างนอกมันคงร้อนน่ะ แต่ถ้าปลูกในนี้มันคงได้ เขาใช้ระบบน้ำหยดนะคะ เนี่ย ระบบน้ำหยด นี่ค่ะ มุมที่หนูว่า มีร้านกาแฟหนึ่งร้านนะคะ สวยไหมคะ นี่ข้างในเลยล่ะค่ะ นะเดี๋ยวขอนั่งอยู่ในเนี้ยสัก สามสิบนาทีก็คงจะดีนะคะ ไม่ร้อนมาก จริงๆก็อยากจะอยู่จนถึงหกโมงเย็นนะคะ เพื่อดูไฟจะได้ถ่ายไฟให้ดู แต่ทีเนี้ยเราซื้อกุหลาบไว้ในรถนะใช่ไหมคะ วันนี้มันร้อนมากประมาณสามสิบองศาได้ ถ้าเราไม่รีบกลับอ่ะ น้องที่อยู่ในรถน่ะ ดับชีวาแน่ ถามว่าทำไมถึงรีบซื้อล่ะ ข้างนอกอ่ะมันปิดห้าโมงค่ะ ร้านตรงนั้นมันปิดห้าโมง ถ้าเราไม่ซื้อเราก็กลัวออกไปไม่ทันใช่ไหมคะ ก็เลยต้องรีบซื้อไว้ เพราะบางทีเราเข้ามาข้างในแล้วบางทีเราลืมตัวนะคะอยู่นาน สวยไหมคะเนี่ย สวัสดีมาตีเหรอ บอกให้แฟนนั่งรอ สวัสดีเหรอ มาดาเดนไนเหรอ มาดาชาชิงทดเตไนเหรอ บอกนั่งคอยไปก่อนฉันยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยบอก โคเลคิเละ เก้าอี้ไว้สำหรับนั่งถ่ายรูปนะคะ สวยไหมคะเนี่ย มุมเนี้ยสวยมาก สวยจริงๆค่ะ โซนนี้นะคะ สวัสดีมาเต บางทีก็สงสารสามีนะคะ เดินตาม <laughs> ตลอดเลย เดินตามบางทีเราถ่ายวิดีโอก็จะเสร็จนานๆนะคะ วนไปวนมาอยู่นั่นแหละ เขามีหลายโซนให้เราดูนะคะ มาไม่มีคำว่าแบบเสียเวลาไม่เบื่อเลยนะคะ ค่าตั๋วเหมือนจะแพงแต่ไม่แพงหรอกค่ะ มันมีหลายอย่างให้เราชม เข้านอกออกในบ้าง ไปได้อีกหลายโซนนะคะ มีอีกเยอะเลยล่ะค่ะ มีเยอะเลย เดี๋ยวไปซื้อกาแฟให้แฟนกินสักแก้วดีไหม นางจะได้ใจเย็น ไม่ใช่นางจะได้ใจเย็นนะ จะได้อารมณ์ดีขึ้น นี่ค่ะ ร้านกาแฟในนี้ มี เข้ามาในนี้เหมือนสวรรค์เลยนะคะ ตอนหนูมาญี่ปุ่นใหม่ๆนี่แบบตื่นหูตื่นตามากเลยแบบโอ้มันสุดยอดจริงๆเลย โซนนี้ใครๆก็ต้องถ่ายรูปนะคะ มาแล้ว โอเคค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวไปอีกโซนหนึ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาเที่ยวนอกสถานที่นะคะ นี่ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็มานั่งร้านกาแฟค่ะ นั่งพักเหนื่อยแป๊บหนึ่งนะคะ หลายรอบเลยค่ะวันนี้ <laughs> เข้ามาข้างในนี่ยังยังไม่หมดนะคะ นี่ร้านกาแฟข้างหน้าข้างหลัง สวยมากเลยค่ะ ไอ้ตรงเมื่อกี้หนูไปถ่ายรูปแบบสวยจริงๆเลยนะคะ เนี่ย เห็นไหม สวยเหมือนสวรรค์เลยล่ะค่ะ นะผ่อนคลายนะคะ นานๆมาแบบนี้ที ค่ะ คนก็ไม่เยอะมากกำลังดีค่ะ เฮ้ยก็ยังชั่วหน่อย สวัสดีนะคะ วันนี้พามาเที่ยวค่ะ พามาเที่ยว เดี๋ยวเจอกันอีกที่โซนใหม่นะคะ